เขามีบทอืม
เออเสร็จทางนู้นเสร็จมาแจ้งด้วยนะ
คือสาบ่ป่วยบ่ มันล้าหลาย
เอาตัวแทนวิไลฟาร์ม เอาเสียตูเสียตู
ตันใหญ่อีหลีว่ะ
เจ้าหุบตัด
เสียพงษ์ ขอเชิญพี่เต้นสุวิทย์ฟาร์มด้วย
เก้าเก้าเก้าหนึ่ง
เสียพงษ์เสียพงษ์
โตจริงใหญ่กว่าหลายเลย
สูง สูง
เอามาส่งตัวแทนมาเอา
แม่นก็ผู้หันดึงใหญ่
ป้าย
โอ้ไม่เนี่ย โอ้ต้นดัง
ผู้ผู้ขอถ่ายรูปให้อีก
อุ้ยตัวนี้ขาดอุ้ยดึงอยู่ว่าเลย
อืม ใหญ่ใหญ่
ใหญ่กว่าหมู่แล้วหุบตัน ก็บ่ก็บ่สู้ เค เอฟ หกแปด งานน่ะใหญ่กว่า
แล้วมึงเดียวเบิ่งสัดส่วน
เออ
สวัสดีครับ
นี่แล้วพอ นี่หนังเบิ่งงัวใหญ่
ดูสภาพสัดส่วน
หนึ่งหนึ่งพันสิบห้าร้อยน้ำเสือ
สัญญาณโมหะที่รถเอา
รอเบิ่งให้เจ้าหุบตัน
เออ ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานสองเพิ่น
หรือทายบ่ทันบ่ เค เอฟ หกบ่ทายบ่ทันบ่ เค เอฟ หกแปดว่ะ
ไล่ไล่แล้วบันทึกไว้เบิ่งเลย
ไปเอาสากมายางแถวนี้วะ
เค เอฟ หกแปด
เค เอฟ หกแปด
กาเลต
หนึ่งในนโยบาย
นะครับ
หนึ่งชุมชนหนึ่งโรงสีครับ
ตัวจริง ตัวจริงมาเบิ่งอยู่
หนึ่งวิสาหกิจหนึ่งโรงสีชุมชน
หนองคูหรู อำเภอตะการนะครับ งัวดัง วี วี แอล โลโจ
นี่นี่นี่บ้านรักษัตริย์ ไปเหลืองๆอ่ะไปลงซื้ออยู่หัน
โลโจ เดี๋ยวเราดู เค เอฟ ชัดๆ
เบิ่งตัวหันหุบตันได้ งามอีหลีหุบตันงามกว่าอยู่ในรูป
สูงนี่ สูงความสูงนี่ได้อยู่ดอกร้อยเจ็ดร้อยแปดความสูงมัน
แม่น
เบิ่งเบิ่งหนังใส่กันโลดกับหมุดกัน ตัวนี้มันหนังมันจะหนากว่านะ
ตัวนี้ เค เอฟ หกแปดมีกับสามหนึ่งกันนะ
เป็นอ้ายน้องกันเป็นญาติเป็นญาติกัน
โอ้ แต่พูดเรียกเป็นญาติ
เป็นหกแปดครับสามหนึ่งบ่หนามา ตัวนี้แดงใบเล่นะครับ
แดงไปเลยนะ
นอนอยู่ล่าเดินทางไกล ธรรมดาครับงัวมันล่า
ตัวนี้สูงร้อยเจ็ดได้อยู่บ่
แดงใบเล่ งัวดังมาประมาณสักตัวหนึ่งสองสามสี่มาประมาณสี่ตัว
เป็นเบาหวาน โอ้ เบาหวานเบาหวาน
ตัวนี้แดงใบเล่นี่ของอะไร ของวิไลฟาร์ม นี่แถบแถบวิไลฟาร์ม บรรยากาศ เราไปเบิ่งจุดต่อไป ตัวนี้กล้วยก็มีนะครับกล้วย มีซาโลเล่ด้วย โอริโอโลกลับโลว่าโอริโอ ตัวนี้เจ้าเอราวัณนะครับของสสชูวิทย์กุย ดูสัดส่วนนะครับ สวยงาม โอริโอไม่น่ามานะครับดู
ลูกไปเที่ยวสวนเสือก็ไปได้นะครับนะ
แถบนี้ก็
สวนเสือตะการ
โซนที่สองนะครับ
นะครับทางเข้าโคนสามกิโลซักมือ
ยอดบารมี
นะครับถ้าลูกไปเบิงเสือ มีเสือมีสัตว์ให้ลูกหลานไปเบิง นะครับชุดน้ำมีงัว มีคุ้ย แล้วก็มีเสือ เออเพราะอย่างว่า
ควายแคะ
ผมจับ
แชมเปี้ยนอีสาน
ทางนั้นจับถ้วยเสร็จบอกด้วยนะครับบอกด้วยนะครับ
เป็นง่วง
ผู้ใดมาแล้วเบิ่งงัวบ่อิ่ม
ซาโลเล่ ตัวนี้ชื่อว่าอย่างว่าตัวนี้
เออ
ตัวนี้ไม่มีชื่อนะครับ
ผู้ใดสิเฮียนอบรมผสมเทียมเดือนนาเดือนนา มาลงซื้อไว้
นี่ก็เป็นโซนของท่านสสนะครับดูนะครับ มีแต่บาร์มันเลือดร้อย
ครับ ครับ รุ่นหนึ่งกับประมาณยังหน่อยสี่สิบ เออ